สวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่กำลังมองหาซื้อที่ดินแปลงย่อมๆนะครับ1ไร่2ไร่แถวหทัยราษฎร์หทัยมิตรนิมิตใหม่เลียบคลองสองคลองสำวาซาฟารีเวิล์ดนะครับหาละแวกนี้ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมแปลงนี้ได้เลยนะครับ1ไร่นะครับหทัยราษฎร์ซอย 16 ถนน คอนกรีตกว้างๆแบบนี้เลยนะครับสาธารณะ นี่แปลงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ อันนี้คือถนนซอยหทัยราษฎร์ 16 นะครับคอนกรีตกว้างๆเลย 6 เมตรสาธารณะนะครับในผังจัดสรรนะกว้างกว่านี้นะไหลทางยังเหลือเยอะนะครับในผังจัดสรรถนนเส้นนี้กว้าง 10 เมตร แถวละแวกนี้นะครับใกล้อะไรบ้างก็แปลงที่ดินแปลงนี้เข้าจากถนนหลักถนนหทัยราษฎร์เข้ามาเพียง 500 เมตรเลยโรงเรียนมาคิดวิทยามา 200 เมตรสีชมพูชมพูนะโรงเรียนมาคิดวิทยานะครับ ก็ออกปากซอยไปเลี้ยวซ้ายนิดนึงก็ตลาดแล้วนะครับตลาดหทัยมิตรแยกถนน เลียบคลองสองนะครับประมาณสักกิโลครึ่งตลาดมีนบุรีประมาณ7กิโลนะครับถ้าเลี้ยวขวาไปก็ตลาดมารวยประมาณ6กิโลจุดขึ้นลงทางด่วนจตุโชตินะครับประมาณ7กิโลนะครับท่านใดที่ทำงานในเมืองก็ขึ้นด่วนจตุโชติได้เลยนะครับนี่สวยๆทำเลดีถนน คอนกรีตไฟฟ้า3เฟส4สายผ่านหน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำประปาผ่านเรียบร้อยจุดเริ่มต้นแนวเขตก็เสาไฟฟ้าต้นนี้เลยนะครับ กว้างติดถนนซอยเนี่ยประมาณ32 เมตรนะลึกเข้าไปด้านในประมาณ48 เมตรสุดแนวเขตก็ก่อนถึงเสาไฟฟ้าต้นนั้นนิดนึงนะประมาณสักเมตรหนึ่งนี่ ถมแล้วทั้งแปลงใช้ดินอย่างดีนะดินนาหน้าดินเลยนะปลูกต้นไม้ทำสวนเกษตรได้เลยนะครับถมแล้วทั้งแปลงถมแล้วทั้งแปลงถมนานมากแล้วด้วยประมาณ 5-6 ปีแล้วนะครับอยู่ตัวแล้วจะปลูกสร้าง บ้านหรือจะทำโกดังย่อมๆ SME ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูภายในแปลงนะครับตอนนี้ปลูก กล้วยไว้งามมากนะครับปลูกกล้วยปลูกตะไคร้นะครับ นี่ดินดีดินดีนะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในกันถ้าได้สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับที่สวยทำเลดีรูปแปลงก็สวยนะครับ นี่ถมสูงแล้วนะครับถมสูงแล้ว แบบนี้เลยแบบนี้เลย หรือใครดูคลิปนี้แล้วชอบที่ดินแปลงนี้นะครับแคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ID ไลน์ผมจำง่ายมาก @home4 @home บ้านเลข4นะครับก็ทักทายมา สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อที่ดินแปลงย่อมๆนะครับ1ไร่แถวหทัยราษฎร์นะครับหทัยราษฎร์เลียบคลองสองซาฟารีเวิล์ดถนนนิมิตใหม่ตลาดหทัยมิตรนะครับหาระแวกนี้แปลงย่อมๆ1ไร่ลองมาดูแปลงนี้นะครับหทัยราษฎร์ 16 เข้าซอยเพียง600 เมตรนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับที่สวยๆแปลงนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย